สวัสดีครับ น้องรักของครูบาทุกคนครับ วันนี้เรามาอัปเดตความรู้สอวนกันต่อนะครับ หลังจากที่วันก่อนช่วงกลางสัปดาห์ครูบาได้สอนพันธุศาสตร์ไป ในการสอบสอวนนะครับ key สำคัญคือน้องจะต้องเตรียมสอบให้ครบทุกหัวข้อ ฉะนั้นครูบาไลฟ์เรื่องอะไรนะครับ น้องแชร์เก็บไว้นะครับ มาฟังหลาย ๆ ครั้งเอาให้เคลียร์ให้ได้ อย่าให้มีหัวข้อไหนที่เราไม่ได้ เพราะว่าถ้าหัวข้อไหนเนี่ยเราเทเราข้ามไปเราไม่เคยรู้เรื่องเนี่ย มันก็คือการันตีว่าเราไม่ได้คะแนนแน่นอนนะครับ แต่หัวข้อไหนน้องได้ตะลุยโจทย์นะครับ น้องได้เรียนเจาะรับประกันว่ายังไง เวลาไปสอบน้องก็ได้คะแนนนะครับ ฉะนั้นน้องๆที่เตรียมสอบสอนนะครับไปเรียนเล่มนี้ให้หมดนะครับ POSN 65 มีข้อสอบ 320 ข้อครูบาสอนไว้ 41 เลคเชอร์นะครับ 70 กว่าชั่วโมง แล้วก็สอวน66ครูบาได้สอนทุกวันศุกร์อัปเดตความรู้ลงไปเป็นข้อสอบ 200 ข้อนะครับ 2 ปีล่าสุด อันนี้ 4 ปีที่แล้วนะครับรวมกัน ข้อสอบ 4 ปีที่ผ่านมารวมกันนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ขออนุญาตทักทายหน่อย จริงจัง สวัสดีครับ โอ้โห น้องรักครูบาจริงจัง จริงจังเป็นไงวันนี้เจอพินเซลไหมจริงจังครับ ปันปันสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาลีนสวัสดีครับ คิดถึงมาลีนจังเลยครับ เกรซสวัสดีครับ ตะวันสวัสดีครับ ธัญญาสวัสดีครับ ว้าว น้องฟีเมียมาด้วยฟีเมียสวัสดีครับ ฝากสวัสดีพาสต้าด้วยนะครับ นิวตันสวัสดีครับ น้องน้องไหมสวัสดีครับ โอ้โห น้องรักพี่วัดทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วน้องปัมมี่สวัสดีครับ น้องปัมมี่เป็นขา dance เกเต้นเก่งมากนะครับแล้วชอบแอบไปดูปัมมี่เต้นนะครับ พี่บาสนะครับชอบตาม IG น้องเพราะว่าเวลาตาม IG น้องพี่บาสจะรู้ว่าน้องคุยอะไรกัน น้องใช้ภาษาอะไรกัน น้องสนใจเรื่องอะไรอยู่ครูบาสจะได้ยกตัวอย่างเวลาสอนนะครับ ได้ตรงกับเรื่องที่น้องสนใจนะครับ ใช้ภาษาที่น้องพูดกันอะไรแบบนี้มันจะได้คุยกันรู้เรื่องเนาะเอาล่ะ ถ้าทุกคนมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูข้อสอบสอนฉบับจริงนะครับ หลายปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้ว เรื่องพฤติกรรม มาดูสิครับว่าน้องๆ เคยเรียนเรื่องนี้กันไหม โจทย์บอกว่าเมื่อนำกระป๋องบรรจุขนมและปิดฝาให้สนิทนะครับ เอาไปให้ลิงเปิดกระป๋องนะ ให้ทดลองทุกวันเลยวันละครั้งนะ ให้มันเปิดกระป๋องทุกวันทุกวันเนี่ย เอาไปให้ลิงนะครับ ลิงหยิบกระป๋องมาพยายามเปิด โอ้ เปิดอยู่นานเลยวันแรกเนี่ยใช้เวลาในการเปิดโอ้โห นาทีกว่าๆนะฮะ วันที่ 2 วันที่ 3 เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาน้อยลงบางอันก็น้อยลงเรื่อยๆ บางอันก็น้อยบ้างขึ้นบ้าง บางอันก็ใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆ มีกราฟหลายกราฟนะโจทย์เขาถามว่าเนี่ยนำข้อมูลมาเขียนกราฟ กราฟที่ได้เนี่ยนะฮะเวลาที่เอาลิงไปเปิดกระป๋องทุกวันนะครับทุกวันควรเป็นแบบไหนนะครับแล้วเขาก็มี choice มาให้เลือกเขาถามว่าไอ้พฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากกราฟเนี่ยควรเป็นแบบไหนนะเอาละมาตั้งสมาธิกันนะครับ พร้อมนะ น้องปังมาแล้วน้องปามี่มาแล้วทุกคนครับคือว่าขอเล่าเรื่องพฤติกรรมนิดนึงครับว่าลิงเนี่ยนะครับเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังถูกไหมครับสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยสามารถเกิดพฤติกรรมแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้นะครับพฤติกรรมที่มาจากการเรียนรู้เขาเรียกว่า learning behavior ว่าขอโน้ตปกติเนี่ยพฤติกรรมคือการตอบสนองนะครับต่อสิ่งเร้าของสิ่งมีชีวิตเขาเรียกว่า behavior นะครับ behavior มี 2 แบบครับแบบที่มีมาแต่กำเนิดเขาเรียก innate behavior innate behavior ยกตัวอย่างเช่นครูบาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ เวลาที่ มือครูบาแตะของร้อน มือครูบาเด้งทันที อันนี้เรียกว่า reflex ยกตัวอย่างนะครับตัวยกตัวอย่างพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดมีโดยยีน เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เกิดมาแล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ เช่นไม่ว่าคนคนนั้นจะโง่จะฉลาด น้องเอาของร้อนๆไปจี้เขามือเขาจะชักออกทันทีนะอันนี้เรียกว่า reflex นี่เรียกว่า reflex น้องเอาหอกเขวี้ยงมาหน้าห้องครูบาเห็นหอกปุ๊บครูบาไม่ต้องมานั่งเรียนรู้โอ้หอกมันแหลมจังเลยนะเนี่ย จะหลบดีไหมวะเฮ้ หลบดีไหมเนี่ย ถ้าเกิดมันถูกหัวจะเลือดออกไหมวะไม่หรอกเนี่ยครูบาไม่มานั่งคิดหรอกว่าหอกมันแหลมมันจะทิ่มหัวครูบาจะหลบดีไม่ดีหอกมาปุ๊บหลบทันทีอย่างเงี้ยนะหรือว่าเวลามีเข็มมาทิ่มเท้าอ่ะครูบาไม่มานั่งมองโอ้ เข็มมันแหลมเหลือเกินนะเนี่ย เราจะชักเท้าหลบดีไหมไม่หรอกเด้งทันที พฤติกรรมการตอบสนองอันนี้เรียกว่า reflex นะครับหรือว่าหมาทุกตัวเห่าฮงฮงนะไม่ต้องมีแม่หมาตัวไหนไปสอนลูกหมาอ่ะเห่าตามแม่นะลูกฮงไม่มีจริงไหมมีไหมแบบว่านะแบบว่าเป็ดสอนลูกอ่ะร้องตามแม่นะลูกกาบโอ้ไม่ใช่เพี้ยนลูกกอบกาบไม่มีจริงไหมเป็ดทุกตัวร้องกาบกาบแมวทุกตัวร้องเมียวเมียวหมาทุกตัวร้องฮงฮงนะแมงมุมถึงเวลาชักใยมันชักเองไม่ต้องมีแม่มันอะชักตามแม่นะลูกเห็นไหมฮะงั้นการชักใยของแมงมุมการเห่าของหมานะหรือว่าการร้องของกบอันนี้เขาเรียกว่า chain of reflex ครับ chain of reflex คือพฤติกรรมที่มีมาแบบต่อเนื่องเป็น reflex ต่อเนื่องเป็นโดยยีนนะครับเช่นการชักใยของแมงมุม การเห่าของหมานะพวกนี้มันไม่เป็น reflex ครั้งเดียวไงมันเกิดต่อเนื่องเขาเรียกว่า chain of reflex นี่คือตัวอย่างนะครับของพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเรียก innate behavior อันน้องรักทุกคนนะครับพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ครูบาได้ไหมครับว่า reflex กับ chain of reflex เราเรียกว่าเป็น innate behavior พิมพ์นะครับ reflex กับ chain of reflex เขาเรียกว่าเป็น innate behavior พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด ส่วนสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้น้องทีออฟครับ พฤติกรรมที่คิดถึงนะครับทีออฟครับ มีเด็กสาธิตจุฬามีเด็กสาธิตเกษตรมาเรียนครูบาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วครูบาก็ระลึกถึงน้องทีออฟมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครูบาสอนคลาสสด onsite นะครับ แล้วก็ทำให้ครูบาเนี่ยคิดถึงเด็กๆทุกคนมากๆเลยคลาสสด onsite ครูบานะครับ หลายคนได้ไปเรียนแล้วเนี่ยครับ อันนี้คือเด็กๆที่เรียนสด onsite ซึ่งทุกคนน่ารักกันมากๆเลยนะครับ ขอแอบโชว์นะครับ นี่พี่เมียพาสต้าครับ น่ารักมากจากสตรีวิทยานะครับ และตอนนี้ห้องสดครูบาเนี่ยก็จะมีจอทีวีจอใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งครูบาอยากให้ถ้าเกิดใครเดินผ่าน MBK นะครับเข้ามาเยี่ยมกันบ้างนะครับ ต่อให้ไม่ได้ลงเรียนก็ตามนะครับ เข้ามาทักทายครูบาใครเคยดูไลฟ์ครูบา แล้วเห็นครูบาสอนอยู่ในห้องเนี้ย แวบเข้าไปทักทายครูบาได้เลยนะครับ เข้าไปเซลฟี่ เข้าไปคุยกันนะครับ ต่อให้เทอมนี้ไม่ได้ลงเรียนหรือไม่ได้เรียนเลยก็ได้นะครับ เข้าไปคุยกันหน่อยครูบาบางคนเนี่ยเราเจอหน้ากันผ่านไลฟ์ใช่ไหมครับ แต่มันไม่แฟร์เลยครูไม่เคยเจอน้องตัวจริงเลย น้องยังเคยเห็นครูบาใช่ไหมครับ แต่ครูบาไม่เคยเห็นหน้าน้องอยากเห็นหน้าน้องใจจะขาด งั้นถ้าเกิดเห็นครูบาอยู่ในห้องเรียนนี้ใครครับชั้น 6 MBK นะครับ อย่าลืมทักทายกัน เข้ามาเซลฟี่กัน เข้ามา live story ด้วยกัน โอเคไหมครับอ่ะครูบาสอนต่อนะครับ ครูบาบอกว่าพฤติกรรมนะครับที่ต้องเกิดการเรียนรู้เขาเรียกว่า learning behavior ครับ learning behavior นะครับ learning learning แปลว่าการเรียนนะครับ learning Behavior พฤติกรรมที่ต้องมีการเรียนรู้ครูบาขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น เวลาที่น้องได้สิ่งเร้าและที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยได้สิ่งเร้าเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆกัน สิ่งมีชีวิตจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าน้อยลงเรื่อยๆครับ ยกตัวอย่างครับ บ้านครูบาสอยู่บางนา ข้างๆบ้านเนี่ยนะขับรถออกไปสัก 10 กิโลจะเป็นสนามบินชื่อสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิตอนที่เขาเพิ่งเปิดครับ แถวนั้นมีหมู่บ้านครับมีหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านแถวสนามบิน หมู่บ้านก็มีหมาครับ เวลาเครื่องบินลำแรกบินลงสนามบินสุวรรณภูมิโอ้ หมาเห็นเครื่องบินเข้าก็นึกว่ามนุษย์อวกาศบุกโลก หมาก็เห่า มันนึกว่ามนุษย์จะอากาศจะบุกโลกเห่าใหญ่เลยนะพอลำที่สองลง หมาก็เห่า ถ้าเห่าไปก็พบว่าเห่าไปกูก็ไม่ได้อะไร เพราะมันก็ไม่ทำอะไรเราเห็นไหมลำที่สามเอ้าลำที่สี่ เอ้าลำที่ห้ากูไม่เห่าแล้วเสียพลังงานเห็นไหมงั้นเวลาเราเจอสิ่งเร้าเดิมๆสิ่งมีชีวิตเจอสิ่งเร้าเดิมๆไม่ใช่เรานะเราไม่ใช่ไปเห่าเวลาเราเจอสิ่งเร้าเดิมๆเราจะตอบสนองแต่มันน้อยลงน้อยลงน้อยลง จนเมื่อเราค้นพบว่าตอบสนองไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เราก็เลิกตอบสนองซะเลยเขาเรียกพฤติกรรมที่เราได้รับสิ่งเร้าเดิมๆและเราตอบสนองต่อมันน้อยลงเรื่อยๆว่าพฤติกรรมความเคยชินหรือว่า habituation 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 ยกตัวอย่างเช่น เวลาหมาเจอเครื่องบินนะครับแล้วหมาเห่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 าพอเครื่องบินลำที่2ลงมันจะเห่าน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ หรือว่าน้องๆเคยไปโรงเรียนสายกันไหมครับในน้องพิมพ์บอกครูบาได้ไหมครับทุกวันนี้นะครับโรงเรียนเข้า8โมงตรงเนี่ยน้องไปถึงโรงเรียนกี่โมงครับ โรงเรียนเข้า8โมงตรงเนี่ยน้องถึงโรงเรียนกี่โมงบอกพี่บาสได้ไหมครับกระซิบบอกหน่อยครูบาอยากกระซิบนะครับครูบาตอนมัธยม ครูบาอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยบ้านครูบาอยู่แถวแถวหัวลำโพงครับนี่แถวหัวลำโพงตอนครูบาไปเรียนนะครับครูบาก็จะขึ้นรถเมล์สาย53วันแรกที่ไปเรียนครูบาจำได้แม่นเลยครูบาตื่นตี 5:30ครับตื่นตี 5:30อาบน้ำตื่นอาบน้ำเสร็จ6โมงเช้าพร้อมไปแหละมารอรถเมล์รอรถเมล์มาปั๊บที่6โมงเนี่ยรถยังไม่ติดนะครับถึงโรงเรียน6:20 6:20ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วตี 5:30ตื่น 6:20ถึงโรงเรียนเข้าเรียน8โมงน้องเข้าเรียน8โมงแต่ว่า 6:20ถึงโรงเรียนแล้วอันนั้นคือวันแรกน้องๆครับวันแรกที่น้องไปโรงเรียนน้องเป็นแบบนั้นไหมครับ นิวตันบอกถึง 7:15 เกรซบอกถึง 7:30ใช่ไหมครูบาสเนี่ยถึงโรงเรียนวันแรกอ่ะ 6:20วันที่1ไปถึง 6:20 วันที่2ไปถึง 7 โมงวันที่3ไปถึง 7 โมงครึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มสายไปเรื่อยๆเริ่มไปถึงแบบคาบเส้นแบบ8โมงนะครับวันแรกในชีวิตเลยที่ไปสายเนี่ยจำได้ประมาณม.2 แบบชิบหายแล้ว 7 โมงครึ่งมึงตื่นทำไงดีโอ้โหแบบไม่ได้อาบน้ำเลยแบบล้างหน้าปั๊บปั๊บไปยืนรอรถเมล์คุยรถเมล์ยังไม่มาอีกถึงโรงเรียน 8:15 ครับ 8:15 เพิ่งถึงตื่นเต้นมากจะโดนครูตีไหมวะจะโดนอาจารย์นิกรฆ่าไหมวะจะโดนนิกรแบบว่ากินหัวไหมเราเข้าโรงเรียนแบบมองระแวงมากจะโดนทำอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าก็ไม่มีใครตีเรา ไปสายวันแรกตกใจมากจะโดนอะไรไหมวะปรากฏไม่โดนอะไร วันที่พอไปสายครั้งแรกเนี่ยกลัวมากครั้งที่2ไปถึง 8:30 ก็ไม่มีใครทำอะไรหลังจากนั้นก็ไปสายมาทุกวันเลยนะครับ บางวันไปถึง9โมงบางวันไปถึง9โมง15ครูก็ไม่ว่าอะไรน้องเห็นไหมครับครั้งแรกที่เรามาสายครับเราตื่นเต้นมากแต่พอเราไปสายทุกวันทุกวันทุกวันแล้วครูไม่ทำอะไรแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแหละนะครับหลังๆเนี่ยพอสักม.6 เนี่ยไปโรงเรียนบ่าย2ครูถามว่าอ้าววันนี้มาด้วยเหรอคือตอนนั้นสอบเข้ามหาลัยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสอบได้แล้วก็ไปโรงเรียนกระเป๋าเป้เนี่ยมีลูกฟุตบอล1ลูกอ้าวลูกมาโรงเรียนด้วยเหรอใช่ครับมาเตะบอลกับครูมาถึงโรงเรียนบ่าย2คิดดูสิครับเห็นไหมงั้นพอเราเจอสิ่งเร้าอะไรเดิมๆเราจะตอบสนองน้อยลงเรื่อยๆน้องครับคนไหนไม่เคยสอบตกเวลาสอบตกครั้งแรกโอ้โหน้องกลับบ้านร้องไห้ น้องลองสอบตกทุกวิชาไปเรื่อยๆนะครับสมมติน้องลองสอบตกแบบทุกปีทุกปีต้องตกเนี่ยพอน้องได้ยินผลสอบ <laughs> กูว่าแล้วตกอยู่แล้วน้องจะไม่ค่อยเสียใจนะงั้นพอเราเจอพฤติกรรมเราเจอสิ่งเร้าเดิมๆแล้วตอบสนองน้อยลงอันนี้เรียกว่าพฤติกรรม habituation พฤติกรรมความเคยชิน เอาล่ะเขาว่าขอยกตัวอย่างอีกสักพฤติกรรมเลยนะครับพฤติกรรมที่เขาเรียก conditioning behavior นะครับพฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขสมมุติว่า ครูบาสครับครูบาสสั่นกระดิ่งครูบาสสั่นกระดิ่ง และทุกครั้งที่ครูบาสสั่นกระดิ่งครับสมมติอันนี้เป็นหมาครับอันนี้เป็นหมาเป็นหมาบ้านครูบาสชื่อตู่แล้วกัน <laughs> ชื่อตู้ไม่ตู่เดี๋ยวติดคุกนะชื่อหมาชื่อตู่หมาตู่นะครับแล้วสั่นกระดิ่งเก้งทุกครั้งที่สั่นกระดิ่งครับครูบาสหยิบเพชรดีกรีให้ตู่ ครั้งที่สองสั่นกระดิ่งให้เก้งเก้งเก้งไอ้เพชรดีกรีให้ตู่ครั้งที่สามสั่นกระดิ่งตู่เริ่มเรียนรู้นะครับว่าเงื่อนไขของอาหารคือต้องมีกระดิ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขปลอมไหมครับอันนี้เป็นเงื่อนไขงั้นจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีกระดิ่งจะมีอาหารงั้นพอสั่นไปสักหลายๆครั้งสักครั้งที่5เนี่ยอีหมารู้แล้วว่าเดี๋ยวสั่นกระดิ่งกูต้องได้อาหารแน่นอนสั่นกระดิ่งเก้งเก้งเก้งอาหารไม่ทันมาเลยหมาแลบลิ้นมาแต่ไกลน้ำลายยืดแห น้องเป็นกันไหมครับที่โรงเรียนเวลานาฬิกาก็บอกเวลาว่าเที่ยงกว่าพอเที่ยงกว่าปั๊บตึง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 นาฬิกาตีเวลาว่าเที่ยงปั๊บน้องรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกลางวันน้องหิวแล้วใช่ไหมครูคนไหนเขาสอนเกินเวลาน้องโอ้ยหิวแล้วครูหิวแล้วครูนะแต่น้องอาจจะไม่ถึงกับนาฬิกาเที่ยงปั๊บออดโรงเรียนดังกิ้งและน้องน้ำลายไหลแห่ แต่จริงๆน้องจะหิวเพราะน้องเรียนรู้ว่าเดี๋ยวพอเที่ยงผมจะได้ไปกินข้าวเห็นไหมครับงั้นจะเห็นว่าพฤติกรรมการเรียนรู้แบบเงื่อนไขเนี่ยก็คือมันมีเงื่อนไขปลอมออกมาและทุกครั้งที่มีอันนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขจริงมีสิ่งเร้าจริงนะครับแต่พอไปหลายๆครั้งเนี่ยหมาเขาเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่มีกระดิ่งทุกครั้งที่มีเงื่อนไขปลอมจะมีอาหารมาจะมีเงื่อนไขจริงมาด้วยอันนี้เขาเรียกว่า conditioning behavior ครับ conditioning behavior นะครับ conditioning behavior เอาละครูบาขอ test ครับ เป็นเรื่องหมาทั้งคู่เลยนะ conditioning behavior ครูบาขอ test หน่อยว่าทุกคนฟังครูบาทันไหม วันนี้นะครับครูบายกตัวอย่างไป 4 แบบ reflex chain of reflex habituation และ conditioning behavior เอาละครับ น้องๆมาพิมพ์ตอบครูบาให้ทันนะ ฟังปุ๊บพิมพ์ตอบเลยนะ ให้พิมพ์ reflex chain of reflex habituation หรือ conditioning behavior เตรียมตัวนะ เวลา conditioning behavior น้องพิมพ์ว่า condition ก็พอ โอเคไหมเตรียมตัวนะ 1 2 3ครูบาสเอาของแหลมๆทิ่มขาหมา และขาหมาเด้งให้เอาของแหลมทิ่มขาหมาขาหมาเด้งทันที แบบนี้เป็นแบบไหนพิมพ์เลยครับครูบาสรอครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาเนี่ยเอาเข็มมาไปที่หมาแล้วขาหมาเด้งทันที แบบนี้เป็นแบบไหนเด้งทันทีเลยนะมันไม่ต้องคิดเลยนะแบบนี้เรียกว่าอะไร เออนะมีอะไรแหลมๆไปที่มันแล้วมันขาเด้งทันทีอันนี้เรียกว่า reflex เรียกว่า reflex เอาใหม่นะครูวัดบอกว่าหมาเนี่ยทุกตัวเห่าห้องๆหมดไม่ต้องมีใครไปสอนมันนะเวลาเราจะไปจับมันมันเห่าห้องห้องการเห่าห้องของหมาเป็นแบบไหนครับ พิมพ์ตอบครูวัดได้ไหมครับการเห่าห้องของหมาเป็นแบบ chain of reflex จริงไหมเออ reflex นี่มันครั้งเดียวแต่เห่านี่มันแบบว่ายาวเลย มันเป็น reflex แบบว่าต่อเนื่องใช่ไหม reflex ต่อเนื่องหรือ chain of reflex ก็คือเช่นการเห่าของหมานะฮะการที่หมาต้องผสมพันธุ์กันด้วยท่าของเขาเนี่ยโดยที่ไม่มีใครไปสอนเขาไม่มีใครสอนหรอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะมีหมาเขาอยากผสมพันธุ์กันนะเขาต้องอ้าขาแบบนี้ไม่หรอกจริงไหมฮะเออเห็นไหมใส่กางเกงขาสั้นนะครับเอาละเอาใหม่ทีนี้น้องตอบครูบานะครับว่าแบบนี้เป็น habituation หรือ conditioning ถ้าคิดว่าเป็น habituation กดหัวใจ ถ้าคิดว่า conditioning กดหัวเราะเตรียมตัวนะ 1 2 3 พร้อมนะครูบาสกดแตรปิ้นกดแตรปุ๊บหมาเห่า กดแตรครั้งที่2ปิ้นหมาเห่า กดครั้งที่3เห่ากดไปเรื่อยๆหมาเริ่มรู้สึกว่ากดแตรไปเนี่ยไปเห่ามันเห่าเห่าไอ้รถที่กดแตรก็ไม่เห็นได้อะไรฉะนั้นนะฮะพอครั้งที่ 5 ที่ 6 กดแตรไปหมาก็เลิกเห่าแล้วหมาบอกกูไม่รู้จะเห่าไปทำไม แบบนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า conditioning หรือว่าเรียกว่า habituation ถ้าคิดว่าเป็น conditioning กดหัวเราะถ้าคิดว่าเป็น habituation กดหัวใจครูบาสพูดใหม่นะครูบาสกดแตรครั้งที่ 1 หมาเห่า ครั้งที่ 2 หมาเห่า ครั้งที่ 3 หมาเห่า ครั้งที่ 4นะหมาเริ่มเห่าน้อยลงเรื่อยครั้งที่ 5 เห่าน้อยลงเรื่อยครั้งที่ 6 หมาไม่สนใจเลยกดก็กดไปไม่รู้จะเห่าทำไม แบบนี้เรียกแบบไหนครับ habituation หรือ conditioning เก่งมากครับเรียก habituation เห็นไหมครับงั้นการเจอสิ่งเร้าอะไรสักอย่าง แล้วมันตอบสนองไปแล้วพบว่าเห่าไปก็ไม่เห็นได้อะไรเลยรถมันก็ไม่สุกไม่สึกไม่หลอนะฮะเห่าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยหมาก็เลิกเห่าอันนี้เรียกว่า habituation น้องรู้ไหมครับว่าครูบาสเนี่ยก็ใช้ habituation behavior ในการสอนหนังสือคือครูบาสเวลาต้องสอนสอนทั้งวันเนี่ย7:30เนี่ยยัน2 ทุ่มเนี่ยครูวัดกลัวว่าตัวเองจะเหนื่อยครูวัดทำไงรู้ไหมครับครูวัดก็ใช้วิธีการก่อนไปสอนเนี่ยครูวัดก็จะวิ่งบนลู่วิ่งครับ treadmill ก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งก็สอนไป ก็ภายในเซลล์มีออร์แกเนลมากมายเช่นจุงเอนไซม์เรกไลโซโซมวิ่งสอนไปเรื่อยๆเนี่ยจนสามารถร้องเพลงไปด้วยวิ่งไปด้วย โดยที่ลมหายใจมันไม่หอบ ไอ้วันแรกเนี่ยที่วิ่งอ่ะวิ่งไปด้วยร้องเพลงไปด้วยมันหอบมากเลยนะหอบปุ๊บก็วิ่งซ้ำวิ่งซ้ำวิ่งซ้ำเราทำสิ่งเราซ้ำๆคือวิ่งซ้ำซ้ำซ้ำวิ่งไปพูดไปสอนไป จนกระทั่งการตอบสนองต่อการวิ่งอ่ะมันน้อยลงน้อยลง จนทุกวันเนี่ยครูบาสามารถเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยโดยที่เสียงครูบาไม่สั่น ปอดครูบาไม่หอบ อันนี้คือ habituation อย่างหนึ่ง สมัยก่อนครูบาตื่นเต้นเวลาไปยืนหน้าน้องๆ ทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นนะครับครูบาพยายามลบความตื่นเต้นด้วยการซ้อมสอนบ่อยๆ เช่นซ้อมสอนอัดวิดีโอ พูดเรื่องเดิมทุกวันจนกระทั่งทุกวันเนี่ยไปยืนต่อหน้าน้องๆครูบาตื่นเต้นน้อยลง อันนี้เป็น habituation อย่างหนึ่งเห็นไหมครับ ครั้งแรกๆที่ไปสอนรู้สึกกลัวการสอนเฮ้ยกลัวน้องเขาจะหลับไหมวะพูดอย่างนี้เขาจะเข้าใจไหมวะครูบาก็เลยพยายามทำให้ตัวเองตื่นเต้นน้อยลงด้วยการซ้อมสอนเยอะๆ อันนี้เป็น habituation เช่นกัน เห็นไหมครับอ่ะมาดูอันนี้นะว่าหัวใจหรือว่ายิ้มอ่ะเตรียมตัวนะครูบาบอกว่าทุกครั้งทุกครั้งที่ครูบาสทุกครั้งนะครับที่ครูบาสตบมือปับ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 ทุกครั้งที่ครูบาสตบมือ3ทีตบมือปะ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 ครูบาสจะมีอาหารมา ครูบาสจะมีอาหารมา ไปที่หน้าทำเนียบนะพอตบมือ3ทีมีอาหารมานะครับก็จะมีท่านนายกออกมารับอาหารฮ้าวอร่อยจังเลยครั้งที่2ตบมือ3ทีมีอาหารมานายกออกมารับอาหารเย่ครั้งที่3ตบมือ3ทีให้อาหารปั๊บนายกออกมารับอาหารครั้งที่4ตบมือไม่มีอาหารนายกออกมาพร้อมกับน้ำลายไหล แบบนี้เป็นพฤติกรรมแบบไหนครับแบบนี้พฤติกรรมแบบไหนครับไม่ใช่นายกล้อเล่นนะครับหมาครูพูดผิดพูดผิดเอาใหม่นะครับ1 2 3ตบมือ3ทีเป้ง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 มีอาหาร หมาน้ำลายไหลแห่ ตบมือ3ทีมีอาหารหมาน้ำลายไหลตบมือ3ทีมีอาหารหมาน้ำลายไหลครั้งที่4ตบมือ3ทีไม่ต้องมีอาหารหมาน้ำลายไหลออกมาแล้วแห่แบบนี้น้องว่าเป็น habituation หรือ conditioning conditioning เก่งมากครับพอเข้าใจไหมครับเนี่ยเรื่องพฤติกรรมเป็นเรื่องที่สนุกนะครับครูบาสอยากมีโอกาสสอนเต็มๆนะครับใครสอบสอวนนะครับไปไล่เรียนคอร์สสอวนนะครับน้องจะได้เรียนชีวะทบครบทุกหัวข้อแบบละเอียดสุดๆครูบาสจะเจาะเนื้อหาอย่างเงี้ยละเอียดสุดๆแล้วก็เฉลยแต่ละข้อนะครับเหมือนน้องได้เรียนเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย400กว่าหัวข้อนะครับคือครูบาสสอนละเอียดมากแล้วค่อยเฉลยสอนละเอียดมากค่อยเฉลยแล้วคนจะสอบสอวนเนี่ยพอได้เรียนเนื้อหาลึกได้ทำโจทย์เนี่ยรับประกันว่าสอบติดเนี่ยเพราะมันคือข้อสอบจริงเอาละทีนี้อีกสักแบบหนึ่งครูบาสอยากยกตัวอย่าง learning นะครับเวลาที่น้อง พยายามเรียนรู้ได้สักอย่างหนึ่งน้องลองทำแล้วมันไม่สำเร็จก็ลองอีกวิธีหนึ่ง ลองไปเรื่อยๆจนสำเร็จเขาเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า trial and error พฤติกรรมการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก trial and error ยกตัวอย่างเช่นน้องอยากรู้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิด ไม่อ่านหนังสือไปเลยไม่อ่านหนังสือไม่ตั้งใจเรียนไม่มีสมาธิเป็นไงปรากฏสอบตกอันนี้น้องลองแล้วว่ามันคือ error ลองเทอมที่2เทอมที่2ลองตั้งสมาธิตั้งใจเรียนในห้องสุดๆอ่านทบทวนทันทีแบบนี้ปรากฏว่าเกรดออกมาเนี่ย99เต็ม100 4.00 น้องรู้แล้วว่าอ๋อเราลองผิดลองถูกเดี๋ยววิธีการเรียนที่มัน error เนี่ยก็คือการหลับในห้องเรียนการไม่ตั้งใจเรียนอันนี้คือ error แน่นอนแต่ว่าพอเรียนอีกแบบหนึ่งตั้งใจเรียนทบทวนมาฟังไลฟ์ครูบาทุกวันปรากฏเก่งขึ้นเก่งขึ้นเกรดดีมากอันนี้คือ trial and error คือการลองผิดลองถูกนะครับงั้นสัตว์เนี่ยจะมีพฤติกรรมการลองผิดลองถูกคือถ้าลองทำแบบ A ปรากฏว่าได้ผลลบนะสัตว์ทุกตัวก็จะพยายามไม่ทำแบบนี้ละไปทำแบบ B แทนเพราะทำแบบ B ได้ผล positive ทำแบบ A ได้ผล negative สัตว์พอเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะไม่ทำแบบ A ละเพราะทำแบบ A จะได้ผล negative เห็นไหมต่อไปสัตว์ก็จะมีพฤติกรรมแบบ B เพื่อให้ได้ผล positive อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะครับเช่นในกรณีนี้ครับนะสัตว์เนี่ยพบว่าเขาพบว่าลิงเนี่ยนะครับพอทำการให้เปิดกระป๋องไป30วันทุกวันทุกวันนะเวลาลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่าเวลาที่ใช้ในการเปิดกระป๋องมันควรต้องเป็นไงครับมันควรต้องน้อยลงเรื่อยๆถูกไหมครับมันควรต้องน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยมีพฤติกรรมที่มีการเรียนรู้นะครับครั้งแรกที่ลองเปิดกระป๋องเนี่ยโอ้โหใช้เวลานะครับนาทีกว่าๆเลยนาทีกว่าๆจะเรียนรู้แบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้เปิดไม่ได้แบบนี้เปิดไม่ได้อ่ะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าอ๋อแบบนี้เปิดไม่ได้นะแบบนี้เปิดไม่ได้แล้วจนในที่สุดหาวิธีที่เปิดได้พอวันที่2เริ่มหาวิธีที่เปิดได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนั้นไอ้พฤติกรรมเรียนรู้แบบนี้ก็คือการ trial and error การลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกจนรู้ว่าอ๋อแบบนี้มันไม่ work นะจนในที่สุดลิงเจอแล้วว่าอ๋อต้องทำแบบนี้กระป๋องถึงเปิดได้นะผ่านไปแป๊บเดียวลิงใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีก็เปิดกระป๋องได้เห็นไหมงั้นจะเห็นว่าถ้าเกิดเวลาผ่านไปเนี่ยลิงเป็นสัตว์ที่มีการเรียนรู้นะครับสามารถมีพฤติกรรมที่มีการเรียนรู้มี learning behavior ฉะนั้นเนี่ยนะพอเวลาผ่านไปหลายวันลิงควรใช้เวลา ในการเปิดกระป๋องน้อยลงน้องเขียนในครูบานะครับว่านะลิงเนี่ยมีการลองผิดลองถูกนะครับลิงลองผิดลองถูกเราเรียก trial and error นะลิงลองผิดลองถูก ลิงลองผิดลองถูกในการเปิดกระป๋องนะครับในการเปิดกระป๋องนั้นพอลองผิดลองถูกในการเปิดกระป๋องเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปนะครับลิงควรใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆนะครับนั้นเราบอกว่าลิงเนี่ยควรใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆควรใช้เวลานะครับน้อยลงเรื่อยๆครับควรใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆนั้นจะเห็นว่าการลองพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและใช้เวลาน้อยลงน้อยลงอันนี้คือ trial and error หรือพฤติกรรมลองผิดลองถูกนะงั้นข้อนี้นะครับเราตอบว่าลิงเนี่ยควรเป็นเส้นกราฟ C นะครับซึ่งใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆนะน้องๆครับข้อ D ได้ไหมครับไม่ได้ครับตอนแรกเนี่ยตอนแรกใช้เวลาน้อยลงน้อยลงน้อยลงอยู่ๆลิงโง่อะไรจะมาใช้เวลามากขึ้นอ่ะเกิดแบบว่ากงกงขึ้นมาจริงไหมใช้เวลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ดันใช้เวลาน้อยลงอีกแบบนี้ไม่ได้แล้วนี่พฤติกรรมแบบว่านี่คือลิงปัญญาอ่อน <laughs> ลิงสับสนแล้วถูกไหมฮะอันข้อนี้เนี่ยกราฟที่ควรเป็นไม่ได้คือกราฟ C นะและพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า trial and error ไม่ใช่ conditioning นะครับ conditioning นี่เช่นสมมุติว่าครูบาตบมือปังปังแล้วให้กล้วยลิง ตบมือให้กล้วยลิงตบมือให้กล้วยลิงครั้งที่4ตบมือปั๊บลิงมาขอกล้วยแล้วรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องได้กินกล้วยเห็นไหมอันนี้เรียกว่า conditioning นะ conditioning learn conditioning behavior การเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขการตบมือเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ได้กล้วยเห็นไหมงั้นน้องจะเห็นว่าเนี่ยเรื่องพฤติกรรมนะครับเป็นเรื่องที่ถ้าได้เรียนนะครับได้คะแนนแน่นอนมันไม่ยากเห็นไหมครับงั้นทุกเรื่องแหละถ้าเราได้เรียนได้ลุยเรียนนะยังไงก็ได้คะแนนนะครับงั้นน้องๆครับย้ำนะครับว่าน้องๆที่เตรียมสอบสอนและเรียนคอร์สสอน66นะครับ ครูบาสอัปเดตทุกวันศุกร์วันศุกร์บาสสอนเสร็จปุ๊บสักวันเสาร์เราจะอัปเดตนะครับแต่ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาอัปเดตของปีล่าสุดของ2ปีล่าสุดน้องไปไล่เรียนนะครับ41บทเรียนที่เป็นข้อสอบนะครับ320ข้อครูบาสสอนไปเนี่ย70กว่าชั่วโมงถ้าเรียนอันนี้จบปั๊บและอัปเดตข้อสอบปีล่าสุดเนี่ยยังไงก็สอบติดเวลาสอบติดสอนน้องสามารถเอาไปทำเข้าพอร์ตเอาไปยื่นพอร์ตนะครับยื่นพอร์ตเวลาสอบเข้าแพทย์คณะต่างๆโอกาสติดสูงมากนะครับโอเคงั้นอันนี้คือความรู้เรื่องพฤติกรรมนะครับถามจริงครับพอรู้เรื่องไหมครับพอรู้เรื่องไหมครับพอรู้เรื่องนะลูกนะงั้นวันนี้นะครับอย่าลืมกลับไปดูเลคเชอร์ที่ครูบาสอนนะครับแล้วก็อย่าลืมโพสต์เลคเชอร์ส่งด้วยวันนี้เรียนอะไรบ้างนะครับเอาละขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ น้อง พี่ได้เพิ่งสอนไปเมื่อวันพุธนะครับน้องได้เรียนไหมครับเมื่อวันพุธเพิ่งสอนไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากเรียนแบบเต็มเลยนะครับลงคอร์สชื่อ Bio World 5อันนั้นจะเป็นคอร์สพันธุศาสตร์โดยตรงนะครับโอเคเมื่อวันพุธนะครับเพิ่งสอนเรื่องพันธุศาสตร์ไปจะเป็น น้องลองย้อนกลับไปทวนเรียนนะครับก่อนที่จะถามลองไปดูในเพจก่อนนะโอเค อันนี้คือเพิ่งสอนไปนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วเอาข้อสอบจริงมาเฉลยด้วยนะครับเรื่องของsex limited trait นะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราพบกันอีกทีวันเย็นวันอังคารนะครับเอาล่ะน้องๆครับน้องๆที่ พลาดการเรียนของครูบาสคอร์สสดไปในช่วงนี้เพราะสมัครไม่ทันนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรามีตารางคอร์สใหม่ออกมาแล้วคอร์สตุลานะครับคอร์สตุลาจะมีคอร์ส Chem Biology 1 2 3อันนี้มต้นก็เรียนได้มปลายก็เรียนได้ Chem Bio 1จะสอน Cell biology นะครับแล้วก็ Plant Physiology เป็นชีวะม .4 เทอม1กับชีวะม .5 เทอม1รวมกันเรื่องเซลล์กับเรื่อง plant นะครับ Chem Bio 2เป็นเรื่องระบบร่างกายทั้งหมดเลยนะครับระบบร่างกาย Chem Bio 3เป็นพันธุศาสตร์งั้นใครอยากเรียนพันธุศาสตร์แล้วก็ เรื่องของ taxonomy ไปลงคอร์สนี้นะครับ Chem Bio 3ปิดเทอมอันนี้เป็นการเรียนสอนสด onsite ทั้งหมดนะครับแล้วก็น้องมปลายเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเรียนครบหมดแล้วหรือว่าอยากเรียนคอร์สเดียวเพื่อสรุปไปลงคอร์ส A level นะครับว่าจะสอนเนื้อหาทั้งหมด 25 บทนะฮะงั้นช่วงปิดเทอมเนี่ยจะมีสอนสด onsite คอร์ส A level ด้วยนะครับถ้ามปลายเนี่ยครูบาสแนะนำอันนี้เลยนะครับเป็นคอร์สจะได้หนังสือ 4 เล่มนะครับได้หนังสือ 4 เล่มเป็นสรุปเนื้อหา แล้วก็มี QR code เอาไว้สแกนเรียนทบทวนด้วยนะครับโอเคอันนี้เป็นคอร์สสด onsite ทั้งหมดน้องลองดูนะครับเราจะเริ่มรับสมัครจากน้องๆในไลฟ์ก่อนนะครับน้องๆที่ฟังไลฟ์จะให้สมัครก่อนกับศิษย์เก่าที่เรียนอยู่แล้วเพราะว่าคอร์สครูบาเนี่ยเต็มเร็วมากครับ 2-3 วันก็เต็มละงั้นเราจะให้น้องๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เราก่อนก่อนที่เราจะบอกคนอื่นนะครับงั้นใครที่คิดว่าปิดเทอมเนี้ยจะมาเรียนสด onsite เจอกันจัดตารางดีนะครับน้องที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับตุลาเนี่ยถ้าเข้ามากรุงเทพก็มาเจอคอร์สสด onsite กันนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ลองไปดูนะครับครูบาสโพสต์รายละเอียดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะสอนวันไหนบ้างและเวลาไหน และก่อนที่จะไลฟ์ครูบาสก็จะโพสต์อยู่แล้ว ปกติเราจะไลฟ์กันประมาณ สองทุ่มสิบห้านะลูกเวลาเดิมทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันวันอังคารเย็นนะครับก่อนที่จะไลฟ์เราจะมีชีทให้ดาวน์โหลดนะครับบ๊ายบายครับวันนี้คุณนายทุกคนนะครับขอให้น้องเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมแชร์ไว้นะครับและไปฟังทบทวนวันนี้เรื่องนี้แทบจะครบทั้งบทเลยนะครับไปเรียนทวนดีๆนะครับไว้เราพบกันวันอังคารตอนเย็น สองทุ่มสิบห้า นะครับคุณนายทุกคนขอให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ